สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter ครับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำพวกดอกเราเตอร์ในกลุ่มที่ว่าตีลิ้นหรือว่าตีเข้าขอบเข้ามุมหรือว่าการต่อไม้เนี่ยนะหรือว่าจะเป็นการเพาะไม้ก็ได้ครับโดยใช้พวกดอกเราเตอร์หรือว่า trimmer นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่เอาเราเตอร์แล้วก็ trimmer มาผสมผสานกันเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับสำหรับคลิปที่จะนำเสนอวันนี้เนี่ยนะครับเป็นคลิปที่เราจะตี เป็นลักษณะลิ้น นะครับร่องเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับเหมือนเป็นคล้ายๆ finger joint อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเป็นจอยที่ใหญ่มีลิ้นนะครับเนี่ยฮะอันนี้ลักษณะเดียวกันนะครับตีลิ้นแล้วใช้ดอกดอกเดียวนะครับตีพลิกไปพลิกมาได้เลยนะครับอันนี้จะเป็น trimmer ดอกก็จะเล็กหน่อยนะครับแกนเขาจะเป็นแกน 1/4 หรือว่า2หุนนะครับตัวนี้ดอกก็จะเล็กลงนะครับลิ้นไม้เล็กกว่าตัวนี้ก็เป็นเราเตอร์ตีได้หนักกว่านะครับแล้วก็ตัวลิ้นนี่จะใหญ่กว่าไม้หนากว่านะครับตีได้เร็วกว่านะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้กันนะครับแต่ใช้ดอกเดียวนะครับ ครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย ถ้าท่านติดตามเราก็จะเห็นว่าเราเคยทำดอก finger joint อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ดอกราคาไม่แพงนะครับก็รหัสแล้วก็ราคาขึ้นอยู่ที่เห็นอยู่แล้วนะครับสำหรับเป็น อันนี้เป็นเราเตอร์นะครับตีได้ทั้ง ตัวผู้ตัวเมียเหมือนตีแล้วสลับเอาได้เลยนะครับใช้ดอกเดียวมีลูกปืนด้วยนะครับปลายลูกปืนชนอย่างเงี้ยครับแล้วอันนี้มาใหม่เป็นดอกของ trimmer แต่ที่ผม เห็นอยู่อย่างคือผมว่ามันจะใหญ่เกินนะครับถ้าจะตีเนี่ยตีได้แนะนำไม้อย่าหนามากนะครับเพราะว่าดูแล้วดอกไม่น่าจะเอาไหวนะครับเพราะว่าจริงแกนเล็กนะครับดอกใหญ่ถ้าเราเตอร์นี้แน่นอนกว่านะครับแต่อันนี้สำหรับไม้บางๆได้ finger joint เหมือนกันนะครับ สำหรับดอกที่อยู่ในกลุ่มวันนี้ขอแนะนำ ก่อนที่จะทำคลิปเนี่ยนะครับแนะนำตัวนี้ก็ไม่เลวหรอกครับเป็นตีลิ้นอันนี้ได้ลิ้นตัวผู้นะครับยื่นแล้วเป็นรูปตัว V ด้วยเพ่ด้วยแล้วตัวนี้ก็ตีแล้วได้ร่องนะครับตรงนี้ เอาเวลาประกบไม้แล้วก็จะแนบสนิทกันเพราะว่ามีความเอียงนะครับจะถ้าตรงเลยบางทีจะเห็นเป็นร่องหรือว่า มีขี้ผงลงไปได้ถ้าห่างนิดหน่อย แต่ถ้าอย่างเงี้ยจะได้เลยนะครับแล้วก็ยังตีพวกไม้อัดหรือว่าไม้ particle ไปคิ้วไม้จริงกับไม้อัดติดกันได้นะครับอีกอันหนึ่งก็อันนี้ก็จะเป็นดอกที่ตีลิ้น45แล้วก็มีลิ้น2อันเลยแต่อันนี้จะเป็นลักษณะตี90นะครับอย่างเงี้ย90องศาแต่อย่างเงี้ยมี45แต่หลักการเดียวกันนะครับคือตีแล้วได้ลิ้นทั้งผู้ทั้งเมียเลยนะครับหรือจะเป็นพวกกลุ่มตีกรอบบานนะครับตีแล้วได้ตัวผู้ตัวเมียอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เขาจะมีลูกปืนอยู่ข้างในด้วยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยลูกปืนนะครับชนแล้วในขณะเดียวกันก็มีตัวตีบานลูกฟักด้วยครับ3ดอกที่ทำกรอบบานลูกฟักเนี่ยนะครับก็ราคาตัวนี้ 1,950 นะครับรวมส่งแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับตีกรอบบานผู้เมียแล้วก็มีลูกฟักหลักการเดียวกันแต่รูปของตัวกรอบบาน กับลูกฟักเนี่ยจะมีลักษณะเพ่จะ โปรไฟล์จะเปลี่ยนไปลวดลายจะเปลี่ยนไปนะครับแต่หลักการเดียวกันนะครับตัวนี้ครับสำหรับ3ดอกที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นนี้นะครับตีตัวนี้ตีกรอบบนกรอบข้างใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ตีกรอบบานลูกฟัก3ดอกนะครับตอบตีข้างวิ่งนะครับแล้วก็ตีหัวตรงนี้นะครับหัวไม้ ตัวกรอบบนนะครับเสร็จแล้วก็ตีลูกฟักเนี่ยครับ3ดอกนะครับก็จะเป็นลักษณะทำออกมาแล้วก็จะเป็นบานอย่างนี้เลยนะครับบานลูกฟักอย่างเงี้ยครับผม ครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้กับ trimmer เนี่ยนะอันนี้ก็เป็นดอก trimmer ใช่ไหมครับเราใส่อันนี้ผมใช้เจม่านี่แนะนำเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับเกรดกับราคาค่อนข้างโอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราใส่ดอกเข้าไปอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราจะตี ด้วยมือนะครับเดินมือนะครับอันนี้แนะนำว่างานไม่หนามากนะครับสำหรับดอก เดินมือนะครับ ครับท่านก็ใช้อุปกรณ์เสริมก็คือรั้วหรือว่าเฟรนของเขาเนี่ยนะครับใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ขยับเข้าออกตามที่เราต้องการตัวนี้นะครับตัวนี้ให้ดอกเข้าไปอยู่ข้างในนะครับแล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็ใช้รั้วเสร็จแล้วเราก็ ใช้มือเดินเราก็เดินไปตาม งานตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยครับก็ตีไปเงี้ยฮะ แล้วก็เดินมือไปอย่างเงี้ยครับเดินไปเรื่อยๆ โดยใช้ ขอบรั้วเนี่ยวิ่งไปอันนี้คือการเอามาเดินด้วยมือนะครับแต่เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเอามาเป็นตัว ติดตั้งแล้วก็ใช้ชิ้นงานเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกแล้วข้อดีคือเขามีทองเหลืองนะครับถ้าเกิดเข้าออกบ่อยๆเนี่ยทองเหลืองเนี่ยจะทนกว่านะครับถ้าเป็นพลาสติกไม่มีทองเหลืองเนี่ยก็จะไม่ค่อยทนนะครับ ครับสำหรับปรับตั้งนะครับก็เราตั้งความสูงให้พอดีกับพื้นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าตัวนี้เขามีคาบ่ายอยู่แล้วถ้าเกิดไม้เราไม่เรียบเนี่ยก็ไม่กังวลนะครับเดี๋ยวตัวคาบ่ายตัวนี้เขาจะเก็บหน้าให้นะครับตรงนี้เขาจะเก็บหน้าให้เลยให้เรียบได้ ส่วนตรง ความลึกของดอกเนี่ยก็เพราะว่านี้จะเป็นลักษณะการพลิกตีนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ตั้งให้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับเสร็จแล้วเวลาประกบกันเราก็แค่พลิกเฉยๆนะครับครับกรณีที่ดอกอยู่ด้านล่างเนี่ยดอกหมุนมานี้ใช่ไหมครับเราจะต้องป้อนส่วนไปที่ทางการหมุนหรือว่าการกินหน้าคาบ่ายของดอกนะครับแล้วก็ป้อนไปนะครับทีนี้ถ้าท่านที่ใช้หวีช่วยก็จะดีจะได้แนบอย่างเงี้ยหวีเขาก็จะช่วยดัน ให้แนบกับรั้วด้านล่างและด้านบนนะครับถ้าเกิดท่านมีรั้วตรงนี้ช่วยหวีก็จะดีอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมทำ แค่เป็นตัวอย่างให้ดูก็อันเดียวให้ดูก็คงจะขออนุญาตไม่ใช้หวีนะครับแต่ถ้าท่านทำหลายอันเนี่ยใช้หวีจะปลอดภัย วิธีการตั้งให้กลางก็คือช่วงที่เหลือตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะครับให้เท่ากันนะครับระยะตรงนี้นะครับกับระยะตรงนี้ให้เท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็สามารถพลิกไม้ได้เลยนะครับแต่ไม้ต้องมีความหนาเท่ากันนะครับแล้วพลิกไม้ ตีซ้ายตีขวาได้เลย ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองตีอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ครับเห็นว่าผมก็จะตีตรงนี้มีลิ้นตรงนี้มีร่องใช่ไหมฮะตรงนี้มีร่องตรงนี้มีลิ้นเหมือนแบบสลับไปเราจะตีคือเราก็จะไม่ต้องกังวลว่าเรามีผู้เมียเหมือนมีผู้เมียครับเสร็จแล้วเนี่ยครับพอเราตีแบบนี้เราก็ไปตอกเข้าด้วยกันได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยฮะอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ แล้วผมให้ดูเป็นเหมือนสลับให้ดูให้เห็น การเข้าครับเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้ trimmer คือไม้เนื้ออ่อนแล้วก็อันนี้หนาอยู่ไม่เกิน15มิลเนี่ยกำลังสวยนะครับครึ่งนิ้วเนี่ยฮะ ครับสำหรับ trimmer ก็เราอันนี้ผมติดแนวนอนให้ดูนะครับก็จะตีทีนี้ว่าเดี๋ยวเราจะใช้เราเตอร์นะครับอันนี้ผมก็ใช้เจม่าเหมือนกันนะครับผมจะตีเป็นตัว อันนี้แกนเขาจะเป็นครึ่งนิ้วเราเตอร์ก็คือจะตีได้หนักกว่าแล้วดอกก็จะได้ใหญ่กว่าเพราะกำลังเขาดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยไม้ที่หนาที่แนะนำนะครับก็ไม่เกินตรงนี้ที่วัดได้คือประมาณ30มิลนะครับ31มิล32มิลเนี่ยนะครับ ก็ไม่ให้เกินนะครับเพราะค่าบ่ายเต็มได้แค่นี้แต่ถ้าเล็กกว่านี้ได้นะครับเล็กได้จนถึงเนี่ยนะครับ15มิลยังได้นะครับ ครับหรือว่าท่านที่มีอยากจะได้ไม้บางๆและอยากจะได้ดอกเล็กแต่จะมาตีกับเราเตอร์ก็ทำได้นะครับเพราะว่าจริงๆตัวเราเตอร์เนี่ยอันนี้ของเจแม่เขาก็จะมีอะแดปเตอร์สำหรับดอกเราเตอร์ด้วยเช่นกันเนี่ยนะครับใส่เข้าไปเพราะเขาจะมีตัวนี้เป็น ตัวหัวข้อเหล็กนะครับหัวข้อเหล็กของตัว อันนี้คือ4หุ่นก็คือตัวใหญ่คือเราเตอร์ตัวของเขานะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าไม้ท่านบางหรือว่าอยากได้ลิ้นที่ร่องเล็กลงมาเพราะนี่ลิ้นจะใหญ่กว่าไม้หน้าหนาๆจะดีนะครับเนี่ยท่านก็มาใส่กับ trimmer ก็ได้นะครับเพราะว่าใช้ได้ทั้ง trimmer และเราเตอร์นะครับ ครับทีนี้ผมจะใช้ตัวลิฟต์เป็นตัวยกดันตรงตูดเครื่องเนี่ยจะดีกว่านะครับอันนี้เราก็ปลดล็อกก่อนนะครับถึงจะขยับได้นะครับจะกลับกับแม็กเทคนะครับ นะครับล็อกเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ขึ้น นะครับอันนี้ขึ้นมาเราก็หมุนเข้าหา ที่ฐานนะครับอันนี้ถ้าท่านที่ไปประกอบติดตั้งหรือว่า ลองใช้งานถ้าไม่ถึงยังไงก็ไม้เสริมตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้เขาเป็นแป้นสี่เหลี่ยมให้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับพอดึงพอดันพอตึงมือนะครับเราก็ปลดล็อก พอปลดล็อกทีนี้เราก็จะ control ด้วยตัวนี้แหละครับ ตัวลิฟต์เนี่ยแหละครับเนี่ยฮะขึ้นลงจะง่ายแต่อย่าลืมเอามือปลด คลายล็อกไว้ด้วยนะครับอย่างเงี้ยครับครับสำหรับตัวเราเตอร์ที่เราทำไปเนี่ย ชุดหลังเนี่ยเราจะมีตีร่องไว้ให้นะครับตีร่องแบบนี้เพราะว่าเราอยากจะให้ท่านนะถ้าเกิดท่านทำรั้วเองก็ได้นะครับใส่รั้วไม้เนี่ยแล้วร้อยน็อตนะครับแต่อันนี้ผมมีรั้วสำเร็จรูปที่เราก็ทำมาจำหน่ายเพิ่มนะครับ ราคาก็ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับ ทีนี้ก็ จะมีตัวนี้นะครับที่เราทำมาให้ก็คือเดี๋ยวถอดออกมานะครับ เนี่ยนะครับแล้วเราก็ล็อกเข้าไปด้านล่างก็ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยตอนนี้เราก็ขยับให้ตรงกลาง แล้วตรงนี้เรายังขยับได้อีกนะครับเดี๋ยวเราล็อกก่อนนะครับ อย่างเงี้ยครับเราก็จะล็อกทั้งซ้ายและขวานะครับ ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ปรับรั้วนะครับปรับรั้วให้โดนแผ่วๆเลยเบาๆนิดๆนะครับ อย่าให้เกินออกไปมากนะครับ ครับก่อนเปิดเครื่องก็ลองหมุนดอกดูก่อนนะครับถ้าหมุนอิสระก็ไม่เป็นแต่ถ้าอย่างเงี้ยฮะชนรั้วฝั่งนี้เราก็คลายรั้วออกนิดนึงนะครับ อย่างเงี้ยครับคลายรั้วแล้วเราหมุนดูครับให้ก็คือ ให้ใกล้ใกล้รั้วแต่อย่าให้กินรั้วนะครับอย่างเงี้ยครับก็ล็อกได้เลย ครับเสร็จแล้วเราก็ตั้งความสูงนะฮะอันนี้ผมให้กึ่งกลางนะครับอย่างที่บอกว่าเราจะได้พลิกไม้ได้สะดวกนะครับ แล้วการที่เรามีลิฟต์เนี่ยข้อดีอย่างเดียวบางทีตัวล็อกตรงนี้ของเจม่าเนี่ยถ้าเกิดหงายท้องเนี่ยตรงนี้ต้องล็อกที่ให้ดีๆไม่งั้นเดี๋ยวมันตกลงตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ดีตรงที่ว่ามันจะดันเอาไว้ไม่ให้เสียระยะนะครับไม่ให้เลื่อนลงมาได้นะครับตัวนี้ฮะจะยันไว้นะครับตรงนี้ไม่หมุนง่ายครับค่อนข้างเสถียรอยู่ ส่วนใหญ่พวกลิ้นพวกนี้เวลาเราตีข้างไม้ประกอบเหมือนในเมื่อกี้นี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหัวไม้นะครับ หัวไม้เนี่ยเวลาเราต่อเนี่ยลิ้นหรือว่าเราควรจะตีจอยช่วยนะครับเพราะว่าพื้นที่สัมผัสเพิ่มพื้นที่สัมผัสให้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองตีหัวไม้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะตี2หัวเลยพร้อมกันนะครับ ครับเราใช้ดอกเดียวตีใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาเราพลิกมาอย่างเงี้ย อันนี้ใช้ตีพร้อมกันถูกไหมครับเนี่ยตั้งความสูงแต่เรากะครึ่งไม้เวลาเราพลิกมาเนี่ยครับพลิกมาปุ๊บนะฮะก็จะเข้าด้วยกันได้เห็นไหมครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ตรงนี้ให้มีร่องกาวบ้างก็ดีครับตรงนี้เหลือได้เนี่ยฮะ ครับหรือว่าบางทีพวก particle เนี่ยจะเคลือบมิลามีนมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เขาก็จะเวลาขอบเนี่ยเขาก็จะเลี่ยมขอบหรือว่าหุ้มกรอบด้วยไม้จริงรอบหรือว่ากรอบตรงนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราก็ตีลิ้นแล้วก็ตัวนี้ก็ตีลิ้นแบบตรงนี้ทั้งคู่นะครับแล้วเราก็ประกบกันนะครับ แต่อันนี้มันมีบิ่นนะครับจากใบเลื่อยเก่าถ้าใบเลื่อยเก่ามันจะมีบิ่นเดี๋ยวผมจะไปซอยออกนะครับให้ใบเลื่อยดูสวยๆหน่อยนะครับครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะใช้เลื่อยเจม่า9นิ้วนะครับตัดแล้วก็ใช้ใบเลื่อยที่เป็นลักษณะความคม ของ thaicarpenter นะครับตัวนี้ก็จะ แต่ว่าแค่48 ฟันนะครับ แต่จริงๆอันนี้แนะนำ100 ฟันดีกว่านะครับอันนี้แต่อันนี้ก็ได้ระดับหนึ่งนะครับตรงนี้ ครับเทียบกับรอยเก่าเห็นไหมอันนี้รอยเก่านี่รอยใหม่ ครับวันนี้ไม้บางผมก็จะเอาลงนะครับเดี๋ยวเอาดอกลงนิดนึงนะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดท่านที่สนใจสินค้าของเรานะครับก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม